สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรามาพบกันกับการศึกษาพระธรรมของพระเจ้าเพื่อการนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับวันนี้วันเสาร์ที่31กรกฎาคม2021นะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่มาแบ่งปันกันในช่วงบ่ายนะครับใกล้จะค่ำนะครับก็ถือว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าหรือว่าเป็นอาหาร ตอนเย็นก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในช่วงเช้าก็มีภารกิจที่ ได้ไปทำนะครับเกี่ยวข้องกับการดูแลนะครับสิ่งของที่เป็นของคริสตจักรนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ยังคิดถึงการที่จะมีพระคำของพระเจ้าให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับในทุกๆวัน ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับเอาละครับก็ถือโอกาสช่วงเวลานี้ที่เราจะได้เรียนรู้นะครับบทเรียนใหม่ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับพี่น้องที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพระลักษณะของพระเจ้าที่ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงสัพพัญญูนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญู มี2หัวข้อที่สำคัญที่เราได้เรียนด้วยกันไปนะครับก็คือความจริงที่ว่า พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ หัวข้อที่2ก็คือว่าพระเจ้านั้นทรงทราบอะไรบ้างนะครับมีพระวจนะของพระเจ้าที่เรายกมาแบ่งปันซึ่งกันและกันเรียนรู้ด้วยกันอยู่10ตอนที่ได้แบ่งปันกับพี่น้องไปนะครับว่าพระเจ้านั้น ทรงทราบอะไรบ้างนะครับเรารู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรอบรู้และก็ทรงทราบทุกสิ่งนะครับขอบคุณพระเจ้าวันนี้เรามีเรื่องใหม่นะครับที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวข้องกับพระเจ้าของเราก็คือเรื่องความรักของพระเจ้านะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพิจารณาถึงหัวข้อนี้ด้วยกันถึงความรักขององค์ผู้เป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลายและก็ต่อเราทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะนมัสการพระเจ้าเพลงชีวิตคริสเตียนอีก2บทเพลงนะครับเพลงแรกเพลงที่100นะครับชื่อว่าเพลงที่กางเขน และอีกบทเพลงหนึ่งพระเยซูทรงรับผู้หลงเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่89ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ เวลาสูญไปพอถือตัวงมงายไม่สนใจพระเยซูถูกตรึงตาย ไม่รู้ว่าพระองค์ทรงมรณะที่ไม้ กางเขน เป็นพระคุณมากมายให้เราเปล่าเปล่า ทรง ยกโทษให้เราเหลือที่จะกล่าวจิตวิญญาณเราได้รับความเสรีที่ไม้กางเขน เดี๋ยวนี้ทุกสิ่งเรายอมมอบถวาย เถิดพระเยซูเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณรอดแล้วจึงร้องบทเพลงแห่งไม้ กางเขน เป็นพระคุณมากมายให้เราเปล่าเปล่าทรง ยกโทษให้เราเหลือที่จะกล่าว จิต วิญญาณเราได้รับความเสรีที่ไม้ กางเขน โอ้ความรักได้นำความรอดแก่ข้าโอ้ พระคุณที่ได้นำเอาลงมา โดยฤทธิเดชพระเจ้าทรงเปิดหนทางคือไม้ กางเขน เป็น พระคุณมากมายให้เราเปล่าเปล่าทรง ยกโทษให้เราเหลือที่จะกล่าว จิตวิญญาณเราได้รับความเสรีที่ไม้ กางเขน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระเจ้าที่ได้ทรงโปรดประทานให้มนุษย์ทั้งหลายทุกคนให้เรานะครับเปล่าๆทรงยกโทษให้เรานะครับจิตวิญญาณของเราจึงได้รับเสรีนะครับที่ไม้กางเขน โดยที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อมนุษย์ทั้งหลายจะหลุดพ้นจากความผิดความบาปนะครับขอบคุณพระเจ้าเป็นความรักที่ได้ทรงนำความรอดให้แก่มนุษย์ทั้งหลายทุกคนนะครับ อีกบทเพลงหนึ่งเราจะนมัสการพระเจ้านะครับพระเยซูทรงรับผู้หลงนะครับ <coughs> ผู้หลงหายนะ <coughs> แจ้งพระคุณทั่วไปให้ทราบ พระเยซู ทรงรับคนบาป ผู้ที่ห่างจากทางสวรรค์ผู้ชักช้า ยังอยู่ในบาปร้องเพลงนี้ด้วยความยินดี พระเยซูรับคนหลงลี ร้องเพลงนี้ด้วยความยินดี พระเยซูรับคนลงลี เชิญเถิดผู้ที่ใครให้เหนื่อย จงวางใจ คำตรัสพระองค์ แม้บาปหนาพระองค์ทรงช่วย พระเยซู ทรงรับผู้หลงร้องเพลงนี้ ด้วยความยินดี พระเยซู รับคนหลงลี ร้องเพลงนี้ด้วยความยินดี พระเยซู รับคนหลงลี พระเยซู ทรงรับผู้หลง ถึงแม้ว่าข้าติดบาปมัน ได้ชำระ ด้วยเดชพระองค์ เปิดหนทางสู่เมืองสวรรค์ร้องเพลงนี้ด้วยความยินดี พระเยซูรับคนหลงลี ร้องเพลงนี้ด้วยความยินดี พระเยซูรับคนหลงลี ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณที่พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาแก่ข้าหลายผู้เป็นคนบาปผู้ที่หลงไปจากทางความจริงจากทางขององค์ผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเมตตาที่จะนำพาให้ข้าหลายได้กลับมาถึงความรักความรอดถึงพระเมตตาคุณขององค์ผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และพระเจ้าได้ทรงสอนข้าหลายให้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ให้รู้ความจริงเกี่ยวข้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าและชีวิตของเราในปัจจุบันในอนาคตขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานให้ข้าหลายได้มีโอกาสได้เรียนรู้วันนี้ข้าหลายจะได้เรียนรู้ถึงความรักขององค์ผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่พระองค์ทรงประทานให้แก่มนุษย์ทั้งหลายขอทรงโปรดให้ข้าหลายได้เข้าใจความจริงเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้าที่จะสอนเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสองบทเพลงที่เราได้นมัสการพระเจ้านะครับ ที่กางเขนเราได้เห็นความรักของพระองค์และก็พระเยซูทรงรับผู้หลงนะครับผู้ที่หลงทางผู้ที่หลงหายพระเยซูเจ้าทรงรับนะครับที่จะกลับมาหาพระองค์เจ้า นะครับวันนี้พี่น้องครับเราจะได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับในหัวข้อใหญ่ก็คือความรักของพระเจ้านะครับเราตระหนักอย่างนี้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับทางองค์พระเยซูนะครับที่พระองค์ทรงรักเราแต่ว่าประเด็นที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับในหัวข้อความรักของพระเจ้าเนี่ยก็คือว่าความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความจริงนะครับที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะครับเราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันมีอยู่ 2-3 ตอนนะครับที่จะยกมาเพื่อที่จะเรียนรู้ด้วยกันนะครับในตอนแรกนะครับข้อแรกอยู่ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4เราจะอ่านข้อ7ถึง8และข้อ16นะครับ พระธรรม1ยอห์น บทที่4 1ยอห์นบทที่4นะครับ ข้อที่7ถึง8และก็ข้อ16นะครับได้กล่าวอย่างนี้ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ชัดเจนมากครับในข้อนี้พระเจ้าทรงเป็นความรัก ในข้อที่16นะครับข้อที่16ได้กล่าวไว้ว่าฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น เห็นนะครับมีพระคำของพระเจ้าที่ได้ตรัส ทั้งสอนและก็หนุนใจนะครับว่า ให้เรานั้นรักซึ่งกันและกันในข้อที่7นะครับขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า นะครับเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าคนที่บังเกิดจากพระเจ้า แล้วก็คนที่รักพระเจ้านี่นะครับพี่น้องก็ควรจะมีความรักนะครับ เกิดมาจากพระเจ้าและพระเจ้าเองความรักนั้นก็มาจากพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดจากพระเจ้าเนี่ยและรู้จักพระเจ้าเนี่ยก็ย่อมมีความรักนะครับย่อมต้องมีความรักนะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าฉันรู้จักพระเจ้าฉันเกิดจากพระเจ้าฉันเป็นลูกของพระเจ้าแต่ถ้าไม่มีความรัก นะครับ ก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าคนเกิดจากพระเจ้ารู้จักพระเจ้าจริงนั้นต้องมีความรักนะ และบางคนก็ออกจะบอกว่าเฮ้ยฉันมีความรักแน่นอนนะครับแต่ในข้อนี้บอกว่าให้เรารักซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่บอกว่ามีความรักเนี่ย ก็ ถ้าบอกว่ามีก็ต้องสำแดงออกไปใช่ไหมครับโดยการที่รักซึ่งกันและกัน นะครับอันนี้ถึงจะเป็นความรักที่สมบูรณ์นะครับข้อนี้ชัดเจนว่า พระเจ้า ความรักมาจากพระเจ้านะความรักมาจากพระเจ้าในข้อที่ 8 ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า นะอันนั้นถ้าใครบอกว่ารู้จักพระเจ้าแต่ไม่รักเนี่ยความจริงไม่รู้จักนะครับพี่น้องในพระคัมภีร์นะพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักเนี่ยนะก็ไม่รู้จักพระเจ้า นะครับเพราะนั้นถ้าเรามาบอกว่าเรา รู้จักพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่มีความรักนี่เรากำลังโกหก นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้าทรงเป็นความรักนะครับพระองค์เป็น พระองค์เป็นนะพระองค์เป็นความรักและในข้อที่16เราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรัก ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา นะครับ และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ใน ผู้นั้นนะครับ ผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าผู้ที่มีความรักพระเจ้าก็สถิตอยู่ในผู้นั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในผู้นั้นก็แน่นอนนะครับผู้คนจะสัมผัสถึงความรัก อย่างแน่นอนนะความรักของพระเจ้านะครับ ในหนังสือได้อธิบายเพิ่มเติมว่ามิใช่เพียงแต่รักเท่านั้น นะพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่พระองค์บอกว่าพระองค์รักเท่านั้น แต่พระเจ้าทรงเป็น นะครับแต่พระองค์ทรงเป็นความรักความรักเป็นจุดเริ่มต้น นะครับในเทวสภาพของพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความรักทั้งมวล พี่น้องครับไม่ใช่พระองค์เป็น ไม่ใช่พระองค์รัก หรือว่าพระองค์มีนะแต่ว่าพระองค์อะไรครับเป็น พระองค์เป็นเลยนะแล้วก็พระองค์เป็น สภาพของพระองค์เทวสภาพของพระองค์เนี่ยนะครับที่มองไม่เห็นเนี่ยพระองค์ก็ เริ่ม สำแดงความรักโดยการสำแดงพระองค์โดยการความรักได้สำแดงออกมานะครับพระเจ้าทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความรักทั้งมวลนะเพราะฉะนั้น พี่น้องครับมีความรักที่ไหนก็แสดงว่าพระเจ้าอยู่ที่นั่นพระองค์ทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความรักนะครับนั้นถ้าที่ใดขาดความรักก็ต้องเอาอะไรครับเอาพระเจ้าเข้าไปครับ มีคำถามว่าความรักคืออะไรอันนี้เราเคยได้ยินคำถามนี้ด้วยใช่ไหมครับความรักคืออะไร นะครับความรักคืออะไรนะเรามีเดือนแห่งความรักใช่ไหมครับเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักนะครับ แต่ว่าเราเองก็ ดำเนินชีวิตจริงของเราไม่ใช่เพียงแต่เดือนกุมภาใช่ไหมครับความรักเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆวันและมีความรักมีคำถามว่าในความรักนั้นคืออะไรเนี่ยความรักนั้นคืออะไรครับพี่น้องสามารถที่จะตอบได้ไหมครับบางคนอาจจะให้นิยามที่แตกต่างกันแต่พระคำของพระเจ้าว่าอย่างไรครับในข้อ ที่ 16-17 นะครับของพระธรรม1ยอห์นบทที่3ให้เราดูด้วยกันนะครับ1ยอห์นบทที่3ก็ ข้อที่ 16 17 นะครับก็อยู่หน้าเดียวกันนะครับบอกว่า ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักนี่นะถ้าอยากรู้ว่าความรักคืออะไรก็ดูข้อนี้ โดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชน ของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย นะครับเรารู้นะ ความรักคืออะไรเราก็รู้ได้โดยที่ พระเยซูเนี่ยพระองค์ทรงยอมสละพระชนสละชีวิตนะครับเพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง นะครับโอ้อันนี้ ยากไหมครับพี่น้องยากเนาะนะเพราะนั้นพูดง่ายแต่ว่าทำยากนะครับแต่ว่าพระเยซูทำให้เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะก็คือการสละชีวิตสละพระชนเพื่อมนุษย์ทุกคนนะครับและข้อนี้ก็ยังเร้าใจนะฮะอย่างมากเลยบอกว่าเราก็ควรจะสละชีวิตเพื่อพี่น้องของเราโอ้โหพี่น้องครับสละชีวิตของเราเพื่อคนที่เรารักได้ไหมครับคนในครอบครัวสามีภรรยาลูกๆหรือว่าพี่น้องนะ แต่ในข้อที่17แต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้นี่เอามาใช้นะครับและเห็นว่าพี่น้องของตนขัดสน แล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขา ความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้เอา ตรงนี้ก็คือถ้ามีคำถามว่าความรักคืออะไร นะครับพี่น้องความรักคืออะไรความรักเนี่ยมันต้องมีการแสดงออกนะครับเป็นการแสดงออก นะนั้นองค์ผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูเจ้าทรงสำแดงออกโดยการยอมสละพระองค์เองนะครับสละพระชนของพระองค์ นะ นั้นความรักของเราที่มีต่อคนอื่นความรักคืออะไรความรักก็คือการที่ในข้อนี้บอกว่า เราควรยอมสละชีวิตเพื่อพี่น้องอันนี้ก็ ขอพระเจ้า อวยพรเราให้มีกำลังมากนะถึงจะยอมสละเพื่อคนอื่นได้นะครับพี่น้องครับเราอาจจะไม่ยอมถึงกับสละชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับอันนั้นก็แล้วแต่นะครับอาจจะทำได้ก็ได้แต่ในข้อที่17ก็แนะนำว่าให้เราแสดงออกโดยการที่เราแบ่งปันกับคนขัดสน ถ้าสมมุติว่าเรามีใช่ไหมครับคนที่มีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นว่ามีพี่น้องที่ขัดสนมีความลำบากเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งปันให้กับพี่น้องของเรานะครับนั้นถ้าไม่สงเคราะห์เนี่ยก็แสดงว่าความรักของพระเจ้าไม่ได้ดำรงอยู่นะครับผู้คนก็จะไม่ได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ก็จะมีคำถามว่าความรักคืออะไร นะรักแต่มีคำพูดเหรอแต่ว่าไม่เห็นมีการแสดงออกมาเป็นการกระทำนะครับเพราะฉะนั้นความรักคืออะไรในคำอธิบายสั้นๆก็บอกไว้ว่า ความรักคือความปรารถนานะครับความรักคือความปรารถนาจะให้ผู้ที่ตนรักนั้นมีความชื่นชมยินดีและอยู่เย็นเป็นสุข ดีเหมือนกันนะครับพี่น้องความหมายสั้นๆนะ ความรักคือความปรารถนา นะครับความปรารถนาก็คือความ กระหายความ อยากได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับมีความหิวกระหายที่อยากจะให้มันเป็นมีความกระตือรือร้นที่จะให้มันเกิดขึ้นนี่เรียกว่าความปรารถนานะไม่ใช่แบบ เออเหยลอยชายไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเป็นความปรารถนาอย่างมากที่จะให้ผู้ที่ตนรัก นะครับไม่ทราบว่าใครบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่าพี่น้องรักใครนะมีความชื่นชมยินดี และอยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องครับวันนี้เราเองมีความปรารถนาไหมครับที่จะให้คนที่เรารักคนในครอบครัว จะเป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับเพื่อนบ้านญาติพี่น้องเรามีความปรารถนาที่จะให้คนเหล่านั้นมีความชื่นชมยินดีไหมครับให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขไหมครับถ้าเรามีความปรารถนาก็แน่นอนนะครับอะไรที่เราทำให้ได้ช่วยได้แบ่งปันได้เราก็ควรจะทำนะครับเพราะนั้นในพระธรรม1 ยอห์นก็ได้สอนอยู่แล้วว่าถ้าเรามี นะครับถ้าเรามีเนี่ย นะครับเป็นคนมั่งมีมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแล้วก็เราเห็นว่ามีคนที่ขัดสนเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรเพราะฉะนั้นคนที่มีความรักก็ต้องย่อมแบ่งปันนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกิจกรรมอันหนึ่งที่ตอนนี้ที่คริสตจักรได้มีโอกาสได้กันในการที่จะหนุนใจพี่น้องให้มีส่วนร่วมกันนะครับก็คือการที่จะได้มีส่วนช่วยเหลือนะครับผู้ที่มีความยากลำบากนะครับในช่วงที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับเราก็ได้ระดมทุนได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มีเรียกว่ามีกำลังทรัพย์มีกำลังที่จะบริจาคทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับใน สถานที่ต่างๆที่มีความยากลำบากนะครับที่ถูกกักตัวที่ศูนย์หรือที่ไหนก็ตามที่มีความต้องการนะครับหรือแม้แต่การที่เราจะนำไปร่วมกับฝ่ายผู้ปกครองท้องถิ่นหรือว่า ในส่วนของรัฐบาลนะครับส่วนไหนที่เราพอทำได้แล้วก็แบ่งปันตอนนี้ก็ในคริสตจักรของเราเฮเลนยิกก็ได้ทำรายงานนะครับการเงินเกี่ยวข้องกับการรับเข้ามาว่ามีใครบ้างมีพี่น้องที่ได้เข้ามานะครับถวายเข้ามาแล้วก็มีส่วนในการช่วยกันก็เก็บได้เงินก้อนหนึ่งนะครับพี่น้องก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับยังคงสามารถทำได้อยู่เรื่อยๆเพราะนั้นถ้ามีความประสงค์ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็แจ้งความประสงค์ที่ เฮเลนยิกนะครับคุณกรกนกหรือว่าพี่มะลิของเรานะครับอาจจะโทรหรือว่าจะแจ้งที่สีบานก่อนก็ได้นะครับถ้าพี่น้องพร้อมที่จะมีส่วนในการช่วยนะครับนะครับนั่นเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ ประทานให้แก่เรานะครับความรักของพระองค์เราได้สัมผัสแต่ว่าพระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ไม่เพียงแต่มีความรัก แต่พระองค์ เป็นความรัก ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักเราได้สัมผัสแล้วใช่ไหมครับชัดเจนมากเลยนะครับที่พระองค์ได้ทรง สำแดงความรักนั้นแก่มนุษย์ทั้งหลายทุกๆคน ถึงขนาดยอมสละพระชนชีพเพื่อไถ่ความผิดบาป พี่น้องครับเราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นความรัก พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยและก็มีพระประสงค์ที่จะให้เราสำแดงความรักของพระองค์นะครับผ่านชีวิตของเราไปอย่างซึ่งกันและกัน นะครับไม่ใช่แค่นมัสการพระเจ้าไม่ใช่แค่รับใช้พระเจ้าด้วยกันแต่ให้เราที่จะสำแดงความรักซึ่งกันและกันนะครับโดยการช่วยเหลือโดยการแบ่งปันนะครับซึ่งกันและกัน วันนี้พี่น้องครับมีคำถามว่าเรา รักทุกคนหรือไม่ นะครับ พี่น้องครับและก็เรามีความปรารถนาต่อคนที่เรารักนั้นอย่างไรบ้าง เรามีความปรารถนาอยากจะเห็นคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือพี่น้องของเรานะครับหรือพี่น้องคนไทยหรือพี่น้องในคริสตจักรนะครับ ได้สัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราหรือไม่เราปรารถนาแค่ไหนที่จะเห็นคนเหล่านั้นมีความชื่นชมยินดีแล้วก็มีความอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ขอให้พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจเราพระองค์ทรงเป็นความรักนะครับและถ้าเราทั้งหลายต้องการความรักนั้นพระองค์ทรงเป็นแหล่งของความรักเราสามารถที่จะรับเอาความรักนั้นจากองค์ผู้เป็นเจ้าก็ขอพระเจ้าอวยพรให้พระคำของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจนะครับและให้พระคำของพระเจ้านั้นได้เป็นจริงในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับการศึกษาพระคำของพระเจ้าเพื่อการนำมาใช้พี่น้องครับในวันพรุ่งนี้ก็เราจะเรียนอีก หัวข้อหนึ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ว่าความรักของพระเจ้านะครับหัวข้อที่2ที่เป็นข้อที่เราจะเรียนด้วยกันวันพรุ่งนี้พระเจ้าทรงรักผู้ใดนะครับพระเจ้าทรงรักผู้ใดมีอยู่หลายประการเลยทีเดียวนะครับพี่น้องมีอยู่ประมาณ5ประการนะครับที่ว่าพระเจ้าทรงรักผู้ใดบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในวันพรุ่งนี้ด้วยกันสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ